วันนี้เรา มาซ่อมนะครับ อีซูซุ Mu-X นะครับ อาการของเขาก็คือ พนักพิงนะครับ ก้มหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้บ้างไม่ได้บ้างนะขึ้นลงปกตินะครับ ลูกค้าลืมมานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อีซูซุ Mu-X นะครับ